นิทานเรื่อง การผจญภัยของหมีน้อยกับเพื่อนในป่าเวทมนต์ หมีน้อยกำลังเดินเล่นอยู่ในป่าเวทมนต์ เขารู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้เห็นต้นไม้เรืองแสง และดอกไม้ที่พูดได้ เสียงเพลงของนกและกลิ่นหอมของดอกไม้ทำให้เขารู้สึกมีความสุขอย่างมาก ทันใดนั้นเขาก็ได้พบกับนกเค้าแมวผู้ฉลาด ซึ่งกำลังนั่งอยู่บนกิ่งไม้และอ่านหนังสือเวทมนต์อยู่ เขาเรียกหมีน้อยให้มานั่งฟังเรื่องราวอันน่าทึ่ง หมีน้อยรู้สึกประหลาดใจเมื่อได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับการผจญภัยในป่า เขาถามว่ามีวิธีไหนที่จะไปสำรวจโลกแห่งเวทมนต์นี้ได้บ้าง นกเค้าแมวจึงแนะนำให้เขาไปหานางฟ้าที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบวิเศษ เพื่อขอให้เธอช่วยนำทางไปยังสถานที่ใหม่ ที่น่าตื่นเต้น หมีน้อยเดินตามทางไปยังทะเลสาบและได้พบกับกระต่ายที่ร่าเริง เธอกำลังเล่นน้ำและเชิญชวนให้หมีน้อยเข้าร่วมสนุก ทั้งสองเริ่มเล่นน้ำและหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน หมีน้อยรู้สึกว่ามิตรภาพใหม่ทำให้เขามีกำลังใจในการผจญภัยมากขึ้น เมื่อทั้งคู่รู้สึกสดชื่นแล้ว พวกเขาได้เดินทางไปหานางฟ้าและถามเกี่ยวกับการผจญภัยในป่าเวทมนต์ นางฟ้าได้ปรากฏตัวขึ้นและบอกกับหมีน้อยว่าความกล้าหาญและมิตรภาพจะพาพวกเขาไปยังสถานที่ที่น่าอัศจรรย์ หมีน้อยและกระต่ายรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นเมื่อได้ยินคำพูดของนางฟ้า และพวกเขาสาบานว่าจะไม่ปล่อยให้ความกลัวมาขัดขวางการผจญภัย หลังจากนั้นพวกเขาได้เดินทางไปยังสถานที่ใหม่ และได้พบกับเพื่อนใหม่หลายตัวในป่า พวกเขาได้เรียนรู้ว่าการมีเพื่อนร่วมทางทำให้ทุกการผจญภัยมีความหมายมากขึ้น ในที่สุดเมื่อวันสิ้นสุดลงหมีน้อย และเพื่อนนั่งดูพระอาทิตย์ตกและรู้ว่า มิตรภาพคือความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ด้วยกัน และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ มิตรภาพทำให้เรากล้าทำในสิ่งที่ยากลำบาก